แนวทางฮานอยนะครับ แล้วก็ลาวพัฒนาเด้อประจำวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ของบักมี่น้อย นะครับเนาะเด่นเก้าเจ็ดหนึ่งเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ท่านโชคดีครับ
วันทาศตนาคาไทยลอมจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกล น้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสัทโทนาคราชเจ้านาเหมือนเอกนาคเงาประธานเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธองถิ่นกายดุจัง